ขอเชิญร่วมปิดทองไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ฉลองวิหารไม้ทรงไทย และเปิดวัดท่องเที่ยว ณ วัดธงไทยยาราม น้ำโจนใต้ ตำบลห้วยเกตุ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เริ่มงานวันที่ 30 ธันวาคม 2557 ถึง 3 มกราคม 2558 ภายในงานร่วมไหว้พระขอพรหลวงพ่อพิจิตรไม้ตะเคียนทอง พระพุทธรูปศิลปะ 5 แผ่นดิน หลวงพ่อเงิน ไม้ขนุนอายุ 100 ปี พระอรหันต์ 80 องค์ พระเกจิอาจารย์ หุ่นขี้ผึ้ง และมีดนตรีมหรสพให้ชมฟรี
เฮ้ฮัชชา รวมดาวเด็ดเพชรพิจิตรทำการแสดงแล้วจ้า
ในงานพบกับคณะลิเกชื่อดัง รวมดาวเด็ดเพชรพิจิตรรำวงย้อนยุคสิงหนาฏเทศแหล่ทำนองสนอสนับสนุนการจัดงานโดย นายชาติชายเจียมศรีพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรอย่าพลาดเด็ดขาด เปิดวัดท่องเที่ยวทุกวันไม่มาไม่รู้ พระพุทธรูปศิลปะ 5 แผ่นดินหนึ่งในพิจิตร